สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ นี้เราจะส่งกล่องนะครับ ส่งกล่องให้ลูกค้า ใบนี้นะครับเดี๋ยวลองเทสกับรถดูครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นรุ่นตัวแรกนะครับ เอ สามสี่ นะครับ ทาทา CNG มาเลยสตาร์ทเครื่องดูนะครับ อ่า สตาร์ทติดง่ายครับเครื่องเดินนิ่งนะครับ ตัวนี้เป็นทาทา CNG แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า ฟังเครื่องนะ โอเคนะครับ เรียบร้อย สำหรับท่านใดนะครับกำลังมองหาที่ซ่อม รถทาทานะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับกับเบอร์โทรนี้ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ ตามนี้เลยครับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะครับ